สวัสดีครับ SonPia ครับวันนี้อยู่ใน game Portaboy นะครับผม Portaboy ต้อง plus ด้วยนะ มีบวกนะ ต้องมี plus ด้วยนะครับผม ซึ่ง game นี้เกี่ยวกับอะไรผมยังไม่ทราบ แต่ game นี้มีผู้พัฒนาทั้งหมดประมาณ สาม คนมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเนาะแต่ผมจำได้แค่ art จำไม่ได้ด้วยว่าคนที่ <laughs> art เขาชื่ออะไรนะ ทุกคนน่าจะคุ้นผลงาน art ของเขาจากอ่า animation สั้นๆ ล้อเกมบอย ไม่มันจะมีกาฟิลด้วยไหมนะ ทุกคนน่าจะรู้ๆอยู่เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูทุกคนน่าจะรู้น่าจะเคยเห็นกันเนาะล่าสุดก็คือ Breaking Bad นะแบบเกมบอยผ่านไป ซึ่งอันเนี้ยแม่งมีคนบอกว่าอยากให้แบบไอ้วิดีโอพวกนั้นเป็นเกมจริงจังเลย อยู่ดีเขาก็คิดอะไรไม่รู้ฮะร่วมมือกันสามคนแล้วก็สร้าง game Portaboy ขึ้นมาเนาะซึ่งผมเจอ Easter egg หนึ่งโดยไม่ได้ตั้งใจนะฮะ
Winners don't do drugs.
เมื่อกี้มันพูดอะไร winner don't do drug เหรอ ถ้าเกิดแปลเป็นไทยคือผู้ชนะเขาไม่ไม่เสพยากันอะไรอย่างงี้ what the fuck dude I don't get it คือ game นี้ดูเป็น game สดใส น่ารักเนาะแต่จริงๆคือ เห็นใน trailer แล้วไม่อะนะ extra ลองเช็คซินี่นี่นี่คนนี้ฮะ Lumpy นะ Lumpy คนนี้คนนี้ นี่นี่เห็นไหมคนนี้อ่านี่ไง lumpytouch ว่ากันไปเดี๋ยวเออโอเคตามนั้น นี่คือโค้ดอันนี้คนทำเพลงอ่า อันนี้ก็ art นะ Lumpy เดี๋ยวเริ่มไปติดตามผลงานเขาแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ไปเริ่มเลยดีกว่า อ่าแล้วกูทำอะไร อุ้ย อุ้ยโว้ย อ๋อ คล้ายๆมินิเกมสบายๆเนาะ อ๋อ โอเค รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว นึกถึง WarioWare WarioWare อีก อ่า นี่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 เอ้ย โอเค เกมมันดูสบายมากเลย เฮ้ย เอ้ยอุ้ย ลืม ลืมไปว่ามันไอ้นี่โอเค เอาละเอาละละเริ่มเริ่มเริ่มป๊อกปักแล้วเห็นไหมเริ่มเอ้ย ไม่ทัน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 โอ้ย yes อะไรคือ shotgun โอ้ เอาละเอาละเอาละเริ่มมี shotgun ละหมายความว่าไง หมายความว่าไงวะมี shotgun ดอกไม้เออนี่ตอบซื้อ heart ซื้อกระสุน what the fuck กระสุนยังไม่อะซื้อ heart ก่อนไม่มีอะไรนะ โอ้ยเอาละเริ่มทำกูหลอนละเฮ้ยโอเคเฮ้ย yes <laughs> เฮ้ยสนุกอยู่นะทำเป็นเล่นไปอ้าวเขาเฮดวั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 ด เย่ รอดนะฮะ เกมไม่ค่อยมีอะไรนะตอนแรก หลังๆอะมี อ้าว มึงกัดมือกูได้ด้วยเหรอ โอ้ย ฮ่าฮ่า เดี๋ยวก่อนเลย นั่น อะไร อะไร ชีด โอ้แดม นอกจากต้องหาสัตว์กูต้องมาระวังอะไรพวกนี้อีกแล้วนะ ต้องแบบต้องเล่นเกมแล้วกูต้องมาระวังด้านหลังอีกเหรอ โหย ยิงแล้วมีไฟด้วย โคตรแม่งานอาร์ต ไม่มีอะไรนะ กูยิงไว้ก่อนอ่ะ กูยิงดักก่อนอ่ะ นี่เลยนี่ เฮ้ย เออ นี่ เออ นี่ เอ้ย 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 กูเห็น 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 อะไร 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 กูเห็นไอ้สัส อย่า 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 เฮ้ย อย่านะ อีกตัวหนึ่งเฮ้ยจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่า กูเห็น กูเห็น โป่ง ตาย อย่าเข้ามา เอ้ย ไม่โดน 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 อย่าเข้ามา เออโอเค เออโอเค ฮึบ ใกล้ไปแล้วมึงอ่ะ กระจอก ทำอะไรกูไม่ได้หรอก มันคือตัวอะไรขอดูชัดๆหน่อย อ๋อ มันคือเครื่องเกมบอย ตายซะ ไป ตอบ ผมซื้อฮาร์ดก่อน ข้างหน้าซื้อกระสุนดีกว่า เลือกกระสุนดิ เพราะเกมผมเล่นได้อยู่แล้วแหละ กูโดนละ กูโดนละ กูโดนละแน่ๆ กูโดนแน่ๆ ถอดหูฟังก่อนเลย เสียว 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 jump scare กูถอดหูฟังก่อน ออเช็คพาส อ๋อ เหมือนเราผ่านหมดหรือยังไงนั่นแหละ นะ Searching peer what the fuck Apply my chain เฮ้ Rhythm Fight อ๋อ เหมือนจะเป็นเกมใหม่เนาะ มั้งนะ ว้าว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  interrupt window what the heck reading เหมือนเราจะผ่านแล้วเนาะ คิดว่านะ เราน่าจะผ่านละ เหมือนเล่นเป็นคืนๆเหมือน Five Nights at Freddy's เลย อ๋อ ลืมบอก ผมไม่มั่นใจว่าเกมนี้เป็นเกมสั้นเกมยาวแค่ไหนยังไงเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันยาวไปผมคงจะหั่น part แหละนะ reading โอ้ what the hell dude don't get it อะไม่เข้าใจอะไรเลย อ๋อ เราต้องกดอันนี้เหรอ อ๋อ เราต้องกดเหรอ ดูนะเนี่ย Launch payload what the freak โอเค กลับมาละ โอเค ของเรากลับมาหมดละ เอาเฮ้ย แล้วกูจะรู้ไหมอันไหนเป็นอะไรอ่ะ เอาอ๋อมันมีพิกัดบอกเมื่อกี้ ชิบหายละกู โว้ว ชิบหายละ jump scare ไหมมี jump scare ไหมไม่มี อ่าโอเคผมพอจะเข้าใจละ เอเลลี่ เดี๋ยว โอ้ the boy boy เอ๊ะ what ฮะ หมายความว่าไงวะ อ๋อ สามสิบที่คือน้องหรอคะแนนอันนี้คือคะแนนยังไม่ถึงคะแนนถึงแล้วมันจะปลดภาพให้ อ่า extra ล่ะ อ๋อดูไปละ อ่านี่เห็นไหม บอกแล้วมันไม่ธรรมดา อีกรอบดิ เหมือนจะไม่ใช่เกมยาวมากเป็นเกมสั้นๆ โอเค เย้ง่ายตอนแรกไม่มีอะไรเลยไม่ต้องกลัวตอนแรกไม่มีอะไร yes easy easy เริ่มเล่นเป็น อืม อืม เย้ ง่ายง่ายง่ายใช้ได้อยู่ เอสโคปหาสัตว์เนาะ เจอแล้ว ขอบคุณมาแล้วช็อปยังไม่ต้องซื้ออะไรทั้งนั้นตอนนี้ หุ้ย หลอดที่ผมจะซื้อจริงๆอ่ะผมจะซื้อกระสุน เพราะว่า ผมน่ะน่าจะยิงบ่อยกว่าเกมผมเล่นไม่ค่อยพลาดหรอกเกมผมเล่นไม่ค่อยพลาดหรอกเกมผมเล่นไม่ค่อยพลาดหรอก
อีตอแหล
อ้าวเพิ่งพูดไปว่าเล่นไม่ค่อยพลาด โอเค นี่ shotgun มาละ เกมผมเล่นไม่ค่อยพลาดนะฮะ ผมก็คงจะไม่ต้องซื้อหัวใจมากมายหรอกซื้อแต่กระสุนน่าจะพอ เพราะกระสุนน่าจะได้ยิงเยอะกว่า อ่าซื้อสักหน่อยก็ได้กันพลาด เฮ้ยเอาอ๋ออย่าไป อย่าให้มันกัดเนาะเราต้องมาห้ามแบบโอเคผมเข้าใจละ ถ้าแบบต่อยลงไปด้านหน้ามันแล้วมันว่ายมาชนมือพอดีนะคือมันจะกัดแต่ถ้าเกิดเราต่อยตรงจังหวะ มันก็จะ ตัวนี้ละเป็นสโคป ง่าย มา perfect present อืมชอบแหวน easy ว่ะ มา หนึ่งตัวสองตัวอืมสองตัวง่ายยังไม่มีอะไรหรอกตอนนี้ มาละมาละเนี่ยมาละมีละตอนนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหยังยังยัง ปึ๊บผ่านหนึ่งด่านเล็งหนึ่งทีไม่มีออกกลับเข้ามา เล็งหนึ่งทีไม่มีกลับ โอเค ปึ๊บ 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 ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเล็งไม่มีกลับมาก่อนโอเคโอเค ปึ๊บไม่มีกลับมาก่อนอ่านี่ไวไวไวเมาส์ต้องไว โอเคปึ๊บปึ๊บ ยิงดักเลยเอา ดอกไม้ เหยียดอันนี้ลักแหวน แหวนอันไหนอะเฮ้ย อุ้ยโอ้โหโอ้โหเกือบไป โอเคผมเริ่มเข้าใจเมื่อกี้ละ เอ๊ะ ยังไม่มี กระสุนเยอะอยู่อย่าเพิ่งซื้อ เอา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  เอาเอา โอ้ยไม่โดน โอเค เฮ้ยเสร็จ ยิงดักยิงดักโอ้ยไม่โดน ฮึบ โอเค อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซื้อกระสุนกันกระสุนไปหมด ยิงดักโอเค เอ้ยเอ้ยเกือบโอเค ตาย โอ้ยโอ้ยสนุกไอ้อันนี้อันใหม่ผมไม่เคยเล่นเออเลอร์ แต่มันไม่มันมันไม่ยอมไม่เล่นเกมนั้นเว้ย โอ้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  what the fuck what the hell ยิ่งเล่นยิ่งบั๊กแฮะ สนกัน ผมไม่รู้ถ้าเกิดผมปล่อยให้มันเข้ามาถึงตัวผมมันจะเป็นยังไงนะผมไม่ ไม่รู้ ไม่ลองด้วยไม่รู้แล้วก็จะไม่ลองด้วยนะฮะ อ่านี่อือทำอะไรกูไม่ได้หรอก ดอกกูเก่งกว่าเยอะเลย รอมันใกล้กว่านี้ก่อน เอ๊ะ you probably make you feel it ว่าไม่รู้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 ไม่สนตาย ตายตายโอ้กระสุนกระสุนกระสุนหมด อย่าซื้อไม่ได้ เอ้ยเออ ต้องรีบเล่นให้จบเล่นให้จบจะได้เงิน เได้เงินก็กระสุนหมดกระสุนหมด เอ้ยเอ้ยโห ระทึกใจ สุดๆปั๊บโอเค เลือกกระสุน เลือกกระสุนแน่นอนดิกระสุนกูน้อยขนาดนี้ แม่ โอ๊ย โอเคไม่เป็นไร โอ้โหเกมนี้สนุกนะสนุกนะทำเป็นเล่นสนุกนะน่าเล่นน่าเล่นอยู่นะสนุกนะไม่ใช่น่าเล่นนะเล่นมาแล้วเลยนะสนุกสนุกสนุกใช้ได้ใช้ได้ ครับ เราต้องปรับให้มันถูกนะ โอเค กลับมาต่อได้ แต่พลาดอีก ถ้าพลาดอีกคือแย่มาก อุ้ย damage หกพันกว่า what the hell เอ้ยอุ้ยโอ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 ้ย ว้าว เกมดีอะ เกมดี เกมดีครับพี่น้อง ไม่มี ไม่มา โอ้ลืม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  ลืมไปว่าสลามมันเหลี่ยม อืม โอ้โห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 หาจังหวะไม่ได้เลย เอ้ย โอเค เอ้ย โอเคโอ๊ยอ่ะ
Game over.
ไม่ต้องบอกกู กูรู้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสนุก สนุก มันเป็นเกมเก็บสกอร์ไปเรื่อยๆนะฮะ คอยเล่น เล่นผ่านไปแต่ละเกม แต่ละเกมมันก็ได้ยากขึ้น แล้วก็มีตัวด้านหลังมา อ๋อ สกอร์สูงสุดที่ทำได้คือห้าสิบเนาะที่ ถ้าเกิดทำครบก็คงจะไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรละใช่ไหม ยากอยู่นะ ว้าว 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 โอ้โหนี่ว้าวจริงนะ W O W หนึ่งร้อยเกม in one แต่แม่งตัดไปเยอะจนเหลือไม่กี่เกม what the fuck type เก้าเก้าสี่สาม บางอันมันมี type เขียนด้วย หนึ่งสามห้าเก้า อันเนี้ย เจ็ดศูนย์สี่ คืออะไรวะ เฮ้ย อันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ มันต้องมีอะไรสักอย่าง
Hi there, buddy.
Hi there buddy โอเค เพิ่งอัดมาแค่สิบสี่นาทีเองนะฮะ อีกสักรอบหนึ่งมา ขอหน่อย ต้องมีสมาธิสตินิดหนึ่ง ถึงจะผ่านได้ อ่ะ ถ้าเจอสลามอยู่นิ่งๆ เออ เอางี้ เจอสลามอยู่นิ่งๆ ถ้าเจอกระดูกให้ ให้ ให้ขยับ โอเค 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 ถ้าเออ ถ้าจำอย่างนั้นน่าจะง่ายขึ้นละ ไอ้ตรงอัศวินนั่น เพชรสโคป ปิ้งปิ้ง ปิ้ง โอเค ถ้าคลิกพลาดเหมือนเวลารถด้วยนะเกมนะ อืม โอเค ปึ๊บ อ่า โอเค สนุกละมึง มา อืม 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 เอาละ เริ่มละ เริ่มมาละ โอเค ถ้าเจอสลามอ่ะต้องอยู่เลนเดียวกันกับสลามต้องจำอย่างนี้ไม่งั้น ไม่งั้นมึงพลาดแน่ๆจำไว้นะเรารักสลามนะเราต้องหาสลามถ้าเกิดเจอสลามนะไอ game ไอ game เมื่อกี้เออโอเค bail out มา รอบนี้มา perfect อยู่นะรอบนี้มาดี ถ้าเกิดทำห้าสิบภายในคลิปนี้ได้ก็ยิ่งดีเลยนะเนี่ยผมได้รีวิว game แบบสมบูรณ์เลยมันอาจจะมีอะไรมากกว่านี้แหละคิดว่านะอ้าวอันนี้ไม่มีสลามว่ะบายละถ้าเราพลาดไม่เยอะมันก็จะไม่มาเร็วมั้งครับกำลังจะพูดแล้วมันคงไม่มาเร็วแม่งมาเฉยเฮดอันนี้ love love อันนี้สบายสบายเฮ้ยเฮ้ยฮุบโอ้โหสบายแล้วกูอืม love แหวนน่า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 มาละนะมาประมาณสิบห้านะฮะซึ่งผมมีเงินอยู่สิบสี่สบายเนาะน่าจะเก็บเงินซื้อกระสุนอย่างเดียวเพราะ game ผมก็เล่นไม่น่าพลาดแล้วล่ะมันก็แบบคล้ายๆเดิมซ้ำๆเดิมเสมอนะตลอดคงจะไม่ยากอะไรมากผมก็คงไม่เล่นพลาดอะไรมากหรอกว่าแต่ game มันจะบั๊กอะหมายถึงหมายถึงใน game เนี่ยนะในหน้าจอเนี่ยถ้ามันบั๊กแบบมี glitch มีอะไรเงี้ยเอออันนี้อาจจะ fail ได้ยังยังถ้าเล่นไวพอเราสามารถเล่นหนึ่งครั้งแล้วก็ออกมาเช็คแบบถือปืนยิงได้รอบหนึ่งไปซะถ้าเราก็ต้องระวังที่สุดเลยคือไอตัวที่มันลอยๆเร็วๆนะฮะอันนั้นก็ต้องระวังเหมือนกันอ่าถ้าเกิดตัวมันอยู่ใกล้กันเราสามารถใช้ shotgun ยิงนัดเดียวสองตัวได้เลยเนาะถือว่าคุ้มนะคุ้มค่าใช้ว่าคุ้มค่าไม่ได้สะดวกดีง่ายดีนะฮะว่าแต่เฮลตัวอะไรน่ะลืมไปไอไอเมื่อกี้ให้ดูรูปร่างนะฮะถ้าเกิดรูปร่างกลมๆนั่นคือสลามเนาะไอไอไอเดี๋ยวเมื่อกี้ยังยังไม่มีคิวรู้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 ไม่ต้องบอกกูกูรู้อยู่อยากมาขนาดนี้ไม่ให้กูคิวมั้ง <laughs> มาปุ้งสองตัวสองตัวใกล้ๆสองตัวใกล้ๆปุ้งปุ้งแปมขอบคุณโอ้มิสไม่เป็นไรมามันอยู่ไกลอยู่อันนั้นใช้สมาธิโอ้เห็นเห็นได้ไหมสองตัวใช่ไหมเดี๋ยวผมยิงโป้งหายไปเลยสองอึ๊บอืมเลิฟเลิฟเลิฟนี่แพ้สู้ใจก่อนสู้ใจก่อน ปึ๊บ ยี่สิบเจ็ดแล้วยี่สิบเจ็ดแล้วฮะ ถ้าเกิดทำห้าสิบได้ก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลยยิ่งดีเลยใช่ไหมยิ่งใช้คำว่ายิ่งง่ายไม่ได้ยิ่งดีเพราะยิ่งถ้าเกิดห้าสิบยิ่งยากนั่นไง กูโดนอีกแล้วไม่เป็นไรมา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  มาถึง checkpoint แล้วทีวะ checkpoint น่าจะสามสิบมั้งฮะ checkpoint เราได้เลือกของเลือกหัวใจแม่ก็เลือกเอากระสุนปืนอะ ตอนนี้ผมไม่มั่นใจผมควรเลือกดีตอนเนี้ย แล้วต้องคอยคลิกนะคอยคลิกเพื่อ seeding นี่นี่นี่ ให้มันเต็มหลอดตรงนี้เนาะว่านะ นี่ไงนี่ไงเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเริ่มเต็มแล้ว Launch payload โป้งโอเคเออสบายแล้วกูง่ายง่าย เอ๊ะอันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะเนี่ย เอ้ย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 หน้าขึ้นจอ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  นะ fail ละ fail ละหัวใจเดียวละหัวใจเดียวละอย่า fail อีกนะ ฮึบโป้งเอาให้เอ้ยอย่าเข้ามาเฮ้ย yes เออสามสิบละ เอ้ยอ่า
Game over.
โอ้ยาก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 ผมเพิ่งทำได้แค่สามสิบเองอะรอบเนี้ยรอบก่อนหน้าสามเจ็ด ยากอยู่นะยากอยู่นะ เอ้ยแต่สนุกนะเกมนี้ทำไปเล่นไป อีกรอบดิมันดีป่ะ แรกๆคืออย่า fail เลยฮะเพราะมันง่ายแรกๆมันจะไปยากตรงที่แบบ มันเริ่ม bug เริ่มอะไรพวกนี้เริ่ม glitch แบบเริ่มหลอนๆนะเออตอนนั้นได้ยาก ตอนตอนตอนนี้อย่าพลาดเลยนะฮะ เก็บเงินไม่อะไรเก็บเงินเก็บแตกบ้านไป เพชร scope หนึ่งตัว สองตัว เหมือนเรายิ่ง unlock ยิ่งยากด้วยมั้งฮะ สังเกตดีๆแล้วเพราะตอนแรกไอ้เพชร scope อะปกติมันให้กูเลือกตัวเดียวไง โอ้ย ปกติเพชร scope มันจะเลือกตัวเดียวให้หาตัวเดียวแต่นี่มันหาสองตัวนะในเกมเนี้ยปกติ อ้าวพูดปุ๊บตัวเดียวเลยก็โอเค เบลเอา เด้งไปเด้งชนเด้งชน มันจะมาประมาณสิบห้าเนาะไอ้พวกนั้นเออ ตอนนี้ยังไม่มาหรอกตอนนี้ยังสบายอยู่ อ่า เพชร scope นี่ นี่อันนี้ง่ายอยู่ สามตัว what the fuck where is โอเค ถือเล็งบ่อยๆทำไมวะไม่เข้าใจ เอ๊ะเดี๋ยวนะเราซื้อกระสุนตอนนี้ไม่ได้ใช่ไหมเพราะกระสุนเรายังเต็มอยู่ ซื้อได้เหรอ โอ้ งั้นเราซื้อเผื่อได้เลยดิเลือกกระสุนเต็มหลอดไม่ต้องไปซื้อบ่อยๆซื้อแต่หัวใจอะไรเงี้ยเอออ่ะ โอเค อืมเริ่มมาละ เริ่มละเริ่มละเริ่มละ นี่กูซื้อเผื่อเลยอ่ะ ซื้อรอเลย กูจะเอาให้ล้นจอให้ได้อ่ะ คุณซื้อของจะซื้อไม่ได้อีกอ่ะ สิบสี่แล้วสิบสี่แล้วสิบห้ามันน่าจะมา เอ๊ ยังยังไม่มาจะเล็งทำไมบ่อยๆ ความเคยชินฮะ เคยชินอะแบบชนะเกมนึงแล้วต้องแบบเล็งหนึ่งทีอะไรอย่างงี้ มาแล้ว เล็งไว้ก่อนไม่มีอะไรนะ มา หนึ่งโอ้ เริ่มมาก็เฟลเลย โอเคตามสู้ใจ รอใกล้กว่านี้ก่อน จะได้ไม่เปลืองกระสุน โอ้ย easy ไออันเมื่อกี้ถ้าเกิดเกมมันบั๊กแล้วนะตัวอักษรมันจะเปลี่ยนให้สังเกตที่สีตัวอักษรกับ กับ รูปของเนาะว่ามันสีตัวอักษรเป็นสีขาวหรือเปล่าสีขาวแล้วมันเป็นรูปอะไรนะฮะต้องคอยสังเกต นะครับ เดี๋ยว เอ้ย เอ้ย ปักโอเค อืมอืมกูเก่งด่าขมิบเลย ของ เข้ามาทำไม นี่แหละปุ๊บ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 โอเคมีตอนนั้นตัวหนึ่งเห็นแวบๆอยู่ <laughs> ยิงปุ๊บเก็บปั๊บอะโคตรไวอะ นี่โคตรไวโคตรไว โอ้ยเกือบเกือบโอ้ยจึ๊บจึ๊บ ไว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 กูไวยัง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 หัวใจก่อนกระสุนน่ะเยอะอยู่ แล้วเฟลนั่นไง อือ <laughs> สองตัวลวด yes อือไม่โดนไม่โดนไม่โดน ยากนี่ยากอันนี้ยาก เฮ้ยโป่งเขาให้ เปียก รูทหัวใจเหลืออันเดียวละ หายละกู อะ ยากหลังๆนี่ยากหนักมาก
Over.
โอ้ยหลังๆโคตรยากเลยยิ่งเล่นยิ่งเหนื่อย โอเคโอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้ game นี้ใช้ได้ เอาล่ะผมคงจะเล่นไว้แค่นั้นแหละผมคงจะไม่เก็บให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะผมอยากให้ทุกคนทุกคนลองไปเล่นเองมากกว่าหรือไม่ก็นั่นแหละฮะผมจะเล่นแค่นี้แหละมันก็เหนื่อยกิน energy ด้วยนะ ก็ขอบคุณขอบคุณคนดูที่เข้ามาดูในคลิปนี้มากๆครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะผมนะครับผมนะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อเนาะ ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
It's my turn now. Play some games with me.